เล่นหมากรุกกันครับ ขึ้นไป เขามาม้าเทียม แทงเบี้ย ทิมเบี้ยสกัดไว้ไม่ให้ปูสามเบี้ย เม็ดขึ้นไป เตรียมมาม้าขึ้น ม้าขึ้นไปยืน ขุนมาทางนี้ เปิดสามเบี้ยเลย กดขุนไว้ อืม กินเลย จะได้ไม่ต้องถอยเรือมาโอ้ เสียเบี้ยเลยแบบนี้ ผูกไม่ได้ ขึ้นไปผูกก็เบี้ยลงมาแทงละต้องเสียเบี้ย หลบมา เม็ดขึ้นไป โคนไปผูก เปิดให้เรือเดินสะดวก ขายขายเม็ดอย่างนี้ไม่กินฮะ ถ้ากินไปเบี้ยคู่ลง ตอนนี้เราขึ้นไม่ได้นะ ติดหมดเลย ทั้งโคนทั้งม้าไม่รู้จะไปทางไหนขึ้นไม่ได้ต้องขายเม็ดเลย ถ้าไม่ซื้อนี่จะเม็ดทิ่มไล่ม้า กิน งี้โคนมีโอกาสได้ขยับตัวบ้างเปิดพื้นที่หน้าขุนเขา เรือกดอยู่ กิน ถ้าเขาเอาโคน ทิ่มไล่ม้าก็จะเอาม้ากินเบี้ยเลย ถ้าม้ามากินตอบเรือกินลุก จะกินเบี้ยตัวนี้เบี้ยตัวนี้ก็เป็นภาระ ต้องคอยเอาโคนมาผูกโคนก็ขึ้นไม่ได้ กินออกเลย โคนขึ้นไป ถ้าเขาเอาม้ากินสอง เราม้ากินคืนทีหลังได้นะ เขาไม่กิน ม้าขึ้นมายืน เอาอะไรกินดี กิน ถ้าม้าถูกไล่นี่โคนฟรีเลย ไล่ม้าแล้ว ต้องกินโคน ดีกว่าเสียฟรี ลุก โคนขึ้นไปผูก ลุก ทิ่มไรม้า โคนขึ้นไป ตอนนี้ขุนเขา อยู่ห่างจากโคนจากเบี้ยหงาย จะชวนต่อเรือไม่ต่อ ลุก โคนตามไป อาศัยจังหวะ ขุนเขายังไม่มีตัวเข้าไปช่วยคุ้มครอง แต่โคนตัวล่างยังขึ้นไม่ได้ ชวนแลกเรืออีกแล้ว ไม่แลก ไปเตรียมลุก ปิดตาลุก โคนลงมา โคนเตรียมเข้าพื้นที่ทำการรบ ลุกติดไว้ก่อน คนตัวล่างจะเสีย ตรงนั้นต้องเอาม้าออกแล้ว กิน กิน คนเตรียมเข้าพื้นที่ทำการแทน ลุก ขึ้นไป โคนขึ้นไป ลุก อืม ถ้าจะไม่ต่อเรือก็ไม่น่าลุก จึงต้องไปลุกอีกทางหนึ่ง ยืดมาก่อน จะกิน จะกินเบี้ยขวามือ ให้กิน คนเขายังลงไม่ได้ ลงมาเสียสอง ลุก คนไปทางซ้ายไม่ได้นะ เอ้ย ขุนไปทางซ้ายไม่ได้นะ คนจะแทงลุกอีกทีนึง ติด จับไว้ ตอนนี้เขาขยับ ขยับโคนขยับเบี้ยหงายไม่ได้นะ เสียหมด ถ้าถอยโคนไปกินแรกสองเรือขาดอีก ต่อเรืออีก ไม่ต่อ ลุก ได้จังหวะ โคนขึ้นไป โคนไล่เรือ ลุก กินเรือ ถ้าเรือขยับไปตาเดียวนี่เอาโคนลุกกินเรือ โคนต้องขึ้นมาต่อเรือ ลุกก่อน อืม คนก็ยังเข้าไปช่วยไม่ได้ตอนนี้ จะมาลุก ขึ้นไปก่อน ไม่ให้ลุก เตรียมเอาเรือไปกิน กินเบี้ย ไม่ให้กิน ลุก คนก็ยังเข้าไปไม่ได้ เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ ต้อง รอจังหวะให้เขาเดินพลาด จะกินเบี้ยอีก โอ้ลุก ปิด เรือขยับไม่ได้ ขึ้นไป เพื่อจะดึงเรือให้เขาออกห่าง หลบมา อ้าว เจ้าเรือลงมาลุก เปิดทางให้เรือ ตอนนี้เรือขยับได้แล้ว ลุก ลุก มีตาเดียว เรือเข้าพื้นที่เตรียมลุกจน ไล่เรือ ไม่ทันแล้ว ลุก ก็เขาเข้าจังหวะพลาดพอดีนะครับ ก็เลยสามารถลุกจนได้ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ